โยสวัสดีครับ ผมนัทโลนะฮะ ไปวันนี้เจอกับ Rolls Channel ตามคำขอวันนี้ไปปั่นกันนะฮะ เจอกัน GoPro BMX วู้ ไปกันครับ ตามคำขอ ไม่ได้ปั่นมานาน อย่างที่ว่าเนาะ สเต็มก็มีปัญหา ตะเกียบก็มีปัญหา วันนี้จัดไปครับ เราตรงไปฝั่งนู้นนะ แน่เด็กเนาะ โอ้โหรถเลี้ยวฮะ เบลเลยอะ เอาเรื่องเว้ย หอบอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ปั่นนาน <laughs> ถนนนี้น่าจะก็เห็นในคลิปแล้วนะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งนู้นแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งของถนนชำนาญเนาะ เป็นหน้าโรงเรียนอาชีวะ คือตอนนี้มันเย็นแล้วไง จะให้ปั่นไปในเมืองก็ ไม่ค่อยดี อ่ะแม่โทรมาอีก ครับ จะให้ผมโดดลงก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> โอ้ย เห็นปะไม่รู้ว่าในมุมกล้องมันเห็นปะนะ ส่วนใหญ่ GoPro มันจะมืดๆเว้ย จริงๆต้องตรงไปทางขวานะ แต่วันนี้ไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ก็เป็น แหล่งกินนมของวัยรุ่น นมสดนะไม่ใช่นมไอ้นั่น โอเคฮะใครที่บอกชอบบอกว่าผมแม่งร้องวู้วู้วู้ มึงไม่ให้กูร้องแล้วมึงให้กูพูดอะไร มันเป็น feel แบบ มึงเข้าใจปะ feel อย่างเงี้ย โดดไปโดดมาแล้วแบบ มันสะใจเว้ย ไอคนที่รู้อะแก๊งๆผมรู้อะไม่เป็นไร แต่บางทีแบบ เด็กเกียร์นี่เม้นร้องทำไม ไม่เห็นคนอื่นเขาร้องเลย มึงยังเข้าไม่ถึงพวกกู <laughs> ใช่ไหม พวกคุณไม่ได้แค่พิมพ์อ่ะ พิมพ์เนี่ยผมไม่ว่า อ่าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะฮะ สั่นกระดิ่งด้วยแล้วกันถ้าอยากดูคลิปผมบ่อยๆ ผมก็จะพยายามลงบ่อยๆนะ โอ้โห มาปุ๊บใจวูบเลย จะโดดไปยังไงวะนะ คลิปนี้เหมือนแม่งปั่นบ่นเว้ยเพราะผมเข้าใจโลกไง มีคนรักแม่งก็ต้องมีคนเกลียดด้วย <laughs> ใช่ป่ะ โอ้ พอแล้วนะ อ่านี่ก็อีกฝั่งหนึ่งของสวนชำนาเนาะ ตรงนี้เป็นตะแลงแกงละ เดินดีกว่า คือแม่งยังไม่เล่นท่าอะไรมากนะเว้ยเพราะว่า พูดตรงๆเลย กูเหนื่อยเฮีย ไม่ได้ซ้อมทุกวันอ่ะ เดี๋ยวว่าฟิตเดี๋ยวจะทำคลิปในเมืองต่ออีกมันมีหลายที่ไงที่ ยังไม่ได้ไปกัน หูยาโดอย่างไว ถึงแล้วถึงแล้วถึงลานสเก็ตละ นี่ครับ เหมือนปลดปล่อยอะ รอบรอบเมือง เฮียเกือบเกือบไม่เท่
เปิดนะเฮ้ย เดินเลย
ถึงสวนสักที
นึกว่าพูดกับใคร
ดูสภาพ หน้าซีดเลยหอบด้วย นี่ก็ชาวแก๊ง บีบอยสเก็ตบอร์ด ตบเองเล่นเองด้วยเป็นไง
มีมุกอะไรอ่ะ
เออไม่มีแล้ว สวัสดีครับ โอเค เทปะล่ะ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย เบ้ว่ะเบ้ว่ะเอาใหม่ สุดปะ เอาอยากเห็นผม drop นี่ปะเวทีปะล่ะ จัดไปเหมือนกูคุยคนเดียวอะ เอาแบบร้อยแปดสิบเลยปะล่ะ เนาะ ทีเดียวจบๆไป สูงนะเดี๋ยวผมจะลงไปวัดให้ไม่ใช่ไม่สูง ไป อีกทีไหม โอ้ สถานว่ะ เทคสองนะ เนี่ยดูอ่ะสูงไหม จักรยานตั้งให้ดูอ่ะ เหนื่อย ขอเวลาหายเหนื่อยแป๊บ หายใจก่อน ไป โอ้โหเฮียปิ้น <laughs> ปิ้นว่ะ เฮียสามเทคแล้ว What the f กูบอกแล้ว ก็บอกอยู่ว่ากูนัดโลเฮียไม่เชื่อกูเอง ใช่ปะ พักก่อนนี่ตัวยู่เลย โอ้นี่เอาเป่ารัดเฟรมมาด้วย Rubber Killer นะ สนใจก็ทักไป อันนี้ถอดก่อน กูคุยกับกระเป๋าไอ้เหี้ย เออดูสภาพ ปิดไหมโอเคครับใครที่ชอบอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะแล้วเจอ Rolls Channel ใหม่นะครับ GoPro BMX ครับคลิปนี้ เออลืมเลย เสื้อใกล้จะมานะรีบตามกันได้นะเดี๋ยวผมลงไว้ในเพจ Rolls Channel Rolls Clothing ไอ จี โลแล้วก็ รู้ช่างมันเออเออโรตีโอเคครับ bye ครับ see you bye bye แก๊งแก๊ง bye bye รอดิเอ้ยรอนะ bye bye เออ bye bye เจอกันรักนะจุ๊บจุ๊บ